โอ้ลูกตัวผู้รอครับตัวนี้พี่น้องสีแดงเม็ดข้าวเปลือกครับ ลูกตัวผู้ลูกแรกหรือลูกสองพ่อตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกที่สองในท้องครับแม่แม่สมแล้วครับ
แม่นี่ โอ้แม่กับมัน ลูกตัวผู้
ได้สามเดือนแล้วครับ
แม่กับมันสามเดือนแม่เครื่องอม สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับแม่นี่ เบิ่งลูกตัวผู้เพิ่นครับ เบิ่งผู้น้อยนี่
ลูกหนาครับ
ไข่ หนังหนาดีนะพ่อเนาะผู้น้อยสีเม็ดข้าวเปลือก
ครับผม
แม่สมหยังมาพ่อ
สมโตครับ
สมโตได้ได้โดนไปได้ก็พ่อ
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับผม
เขาประกันท้องให้บ่พ่อ
ประกันครับประกันท้องครับ
ประกันเนาะ
ครับผม
อ่าสองได้สามมันเถอะ
ครับสองในสามครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อของเขา
เปิดไว้สามสามหมื่นกับสองพันครับ
สามสิบสอง
ครับผม
โอ้พอฟังเด้อพี่น้องชุดสองได้สาม ทั้งแม่เขานี่ประกันท้องแล้วก็ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ครับประกันตามนี้ทุกอย่างครับ
อ่าบ่มีขาทุกขาถอน
ครับ
สามสิบสองคุยได้ต่อได้แล้วก็
ครับผม
มีอีกบ่พ่อ
ครับ จริงเขาขึ้นรถเด้อ เขาขึ้นรถเลยครับ
เอา ผมนี่
ผม ราคาเบาๆครับเพิ่มนี่
ผมราคาเบาๆลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับลูกตัวผู้ครับ
แม่
ลูกที่สี่แล้วครับ
ลูกที่สี่บ่ตัวนี้
ครับ
ลูกที่สี่แม่คือสีทองว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ต้องว่างครับ
อ่าคุยกันทองว่างพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบเปิดเท่าไรพ่ออันแม่ลูกสี่
เศร้าสองครับ
สสอง
ครับ
ก็คุยได้ต่อได้คือกัน
ครับ
ครับผม
คุยได้ต่อได้ครับผม
ฮะเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกหกสองเจ็ด
หกหกสองเจ็ด
พ่อใหญ่บุญเย็นครับ
พ่อบุญเย็นทางวานอนนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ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 ผมครับ
อ่าขอบคุณหลายๆพ่อ จัดมาสองโคมมาฝากพี่น้อง
ครับ
อ่ามีรถส่ง
ครับมีรถส่งครับ
อ่าทั่วประเทศไกลๆก็มาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะครับผมอ่ะฝากพ่อบุญเย็นไว้ครับพี่น้อง
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ